ปไตย แต่ที่ผ่านมา เราก็เจอกับอุปสรรคต่างๆนานับประการ พวกเขาพยายามยึดอำนาจจากประชาชนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราวนเวียนกับการรัฐประหารมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง จากการรัฐประหารมันกลายเป็นความหวาดกลัวที่กัดกินประเทศของเรามาตลอด ทำให้นักการเมืองจำนวนมาก หวาดกลัวที่จะถูกยึดอำนาจ ทำให้นักการเมืองจำนวนมากหวาดกลัวที่จะมีนโยบายที่จะแก้ปัญหาอย่างถึงรากถึงโคน วันนี้พรรคก้าวไกล เราได้ฉันทามติจากพี่น้องประชาชนของประเทศนี้ ว่าให้พรรคการเมืองนี้เป็นพรรคการเมืองที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ดังนั้นสิ่งที่พรรคก้าวไกลเราสามารถสัญญาเอาไว้กับพี่น้อง เราจะทำให้ประชาธิปไตยเกิดขึ้นอย่างแท้จริงในประเทศนี้ สิ่งที่เราต้องบอกต่อไป วันนี้เรามีนโยบายของพรรคกว่า 300 นโยบาย นโยบายเหล่านี้คือนโยบายที่เรารวบรวมมาจากพี่น้องประชาชน และ การทำงานตลอด 4 ปีที่ผ่านมา นโยบายเหล่านี้ เราแบ่งออกเป็นตั้งแต่การที่จะแก้ปัญหาในช่วง 100 วันแรก 1 ปีแรก และ 4 ปี ให้ครบ ผมบอกกับพี่น้อง ว่าวันนี้ เราอยู่ในช่วงเวลาที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์กำลังจะเป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้น กว่า 300 นโยบาย ที่เราได้เตรียมเอาไว้ ขอบอกได้เลย ว่า 300 นโยบายไม่พอแล้ว เพราะหน่วยงานตามกระทรวงต่างๆมันมีมากกว่านั้น ดังนั้นเราจะยังคงรับฟังปัญหาของพี่น้องต่อไป เราจะเอานโยบายของเราไปแก้ปัญหา เพื่อทำให้ประเทศนี้เปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ ก่อนที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ซึ่งเป็นบุคคลที่วันนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องอยากจะเจอมากที่สุด อยากจะเจอแล้วยังครับ พร้อมจะเจอ นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 แล้วหรือยัง สำหรับผมเนี่ยมันมีความหมายมาก เพราะวันนี้ การพบปะพี่น้องในพื้นที่ ที่ไม่ใช่ พรรคก้าวไกล เป็นการพบปะพี่น้องในพื้นที่สาธารณะ แล้วเราเลือกที่จะมาเจอพี่น้องที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สำหรับผมมันมีความหมาย เพราะด้านหลังของเรา มันคือสัญลักษณ์แห่งประวัติศาสตร์ที่เราได้เปลี่ยนแปลงการปกครอง วันนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไป คือการทำให้การเปลี่ยนแปลงการปกครอง มันสามารถเกิดขึ้นได้อย่างบริบูรณ์ ตามความฝันของคณะราษฎร คือการทำให้ประเทศนี้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนจะเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดอย่างแท้จริง และเมื่อเรามีอำนาจสูงสุด ผมเชื่อว่าทุกนโยบายเป็นไปได้ ต่อไปนี้เราจะสามารถตั้งต้นในการแก้ปัญหาของประเทศนี้ วันนี้เราเจอกับทุกปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการศึกษาถูกไหม เราเจอปัญหาการศึกษา เราเจอปัญหาการเกณฑ์ทหารถูกไหม คนรุ่นใหม่จำนวนมาก ต้องไปเกณฑ์ทหารหลายคนต้องทิ้งความฝันและเอาตัวเองไปอยู่ในค่าย เราเจอปัญหาค่าครองชีพแพงถูกไหม ค่าไฟแพงถูกไหม เราเจอปัญหายาเสพติดถูกไหม อย่างยาบ้าเนี่ยนะครับข้าวของแพงแต่ยาบ้าถูกถูกไหม เราเจอปัญหาเหล่านี้ แต่ที่ผ่านมา เราไม่สามารถมีสมาธิต่อการแก้ปัญหาเหล่านี้ได้เลย เพราะระเบียบการเมืองการปกครองของพวกเรามันไม่เคยนิ่ง สิ่งที่พรรคก้าวไกลเราสัญญาว่าเราจะแก้ปัญหา ทำให้น้องสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่บนแผ่นดินนี้อย่างสงบสุขได้อย่างแท้จริง ในการเป็นมนุษย์คนหนึ่ง สิ่งที่เราต้องการ คือชีวิตที่มีคุณภาพ สิ่งที่เราต้องการคือการมีชีวิตที่ปลอดภัย สิ่งที่เราต้องการคือการมีชีวิตที่มีเงินมากพอที่จะส่งเสียเลี้ยงดูให้กับครอบครัวได้ เราสัญญาว่าเราจะคืนความปกติแบบนี้ให้กับพี่น้องทุกๆคน และผมยืนยัน ว่าแม้การเลือกตั้ง เราจะเป็นพรรคการเมืองที่ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน แน่นอนมันอาจจะไม่เกินกึ่งหนึ่งของทั้งหมดที่มี แต่เราสัญญา ว่าเราจะเป็นพรรคการเมืองของพี่น้องทุกๆคน ไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เราจะเปิดรับฟัง เราจะฟังความคิดเห็น เราจะเปิดฟัง คนที่แม้จะไม่ชอบเรา และยืนยันว่าแม้คนที่ไม่ชอบเรา เราจะปกป้องเสรีภาพในการพูดของพวกคุณ เราจะไม่เอาตำรวจไปจับหรือไปบังคับให้คุณกลัว พอกันทีกับยุคสมัยแห่งความหวาดกลัว ดังนั้นพี่น้องประชาชนที่รัก เนื่องจากวิโรจน์มาแล้วนะครับ ผมก็เชื่อว่าพี่น้องอยากจะฟังเสียงของวิโรจน์ลักขณาอดิศร ดังนั้นครับ สิ่งที่เรากำลังทำในตอนนี้ นี่จะเป็นรุ่งอรุณแห่งความเปลี่ยนแปลง รุ่งอรุณนี้ มีชื่อเรียกว่าก้าวไกล แล้วเราจะทำให้ประเทศนี้เปลี่ยนแปลงให้ได้ ขอเรียนเชิญ พี่วิโรจน์ลักขณาอดิศรช่วยปรบมือให้